นางแบบสาวเมียเก็บ บทที่เจ็ด The Winner Challenge Cup สองพันยี่สิบเอ็ด บ่ายแก่วันเดียวกัน ภัทรดาไม่รู้ตัว เธอเผลอกำสมาร์ทโฟนในมือแน่น ภาพถ่ายและเนื้อหาข่าวในหน้าเพจกรอบเล็กๆที่เพิ่งอ่านผ่านมายังติดตา ไฮโซสาวที่ชื่อชลันพร เอ่ยถึงกระเป๋าถือแบรนด์เนมดังขึ้นมา จากนั้นเธอยังฟุ้งต่อว่า นี่เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรกที่เธอได้รับจากชนวี แถมยังได้รับมาในโอกาสพิเศษเสียอีกด้วย ไฮโซสาวยังย้ำอีกว่า เธอเป็นปลื้มทั้งของและคนที่ให้เอามากๆ สัญญาว่าจะทนุถนอมและเก็บรักษาของขวัญชิ้นนั้นเอาไว้อย่างดี นั่นคือถ้อยคำในบทสัมภาษณ์สั้นๆของฝ่ายหญิง และในภาพประกอบเนื้อข่าว เธอกำลังถือโชว์กระเป๋าใบที่ว่า แต่รูปของชนวีกลับถูกวางแปะเอาไว้อีกมุมใกล้ๆกัน ไม่มีรูปคู่ของเขากับผู้หญิงคนนี้ หมายความว่าชนวีไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของชลันพรด้วยอย่างนั้นหรือ แล้วเมื่อคืนนี้เขาหายไปไหนมาตั้งครึ่งค่อนคืนกันนะ ยังไม่ทันจะได้คำตอบ หญิงสาวก็ต้องขยับตัวด้วยสะดุ้งเล็กน้อย เพราะจังหวะนั้นเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือเครื่องเดิมดังขึ้น ค่ะพี่โน้ต ภัทรดากรอกเสียงลงไป เพราะเห็นแล้วว่าชื่อที่ขึ้นโชว์อยู่บนหน้าจอคือเขา เป็นยังไงบ้างเพลิน เสียงนั้นห่วงหาอาทร ก็จะให้เป็นยังไงล่ะคะ เพลินเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ ถึงอย่างนั้นพี่ก็เป็นห่วง คุณชนวี เขาดีกับเพลินหรือเปล่า หญิงสาวย้อนนึกไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างตนกับชนวีเมื่อเย็นวาน และต้องเก็บเสียงทอดถอนใจนั้นให้เงียบที่สุด ก็ไม่มีอะไรร้ายแรงนี่คะ พี่โนตอย่าเป็นห่วงเลยค่ะ ถ้ามีอะไรให้ช่วย แล้วเพลินจะบอก ถ้ามีปัญหา เพลินต้องบอกเรื่องน้องหนึ่งกับเขา แล้วก็ต้องรีบถอนตัวออกมาให้เร็วที่สุดทันที รับปากพี่ได้ไหมเพลิน ปนดว่าแกมคาดคั้น แม้รู้ดีว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ แต่ขอแค่ได้แสดงออกถึงความห่วงหาอาทรที่มีต่อเธอเท่านั้น เขาไม่ได้ทำอะไรผิดมากมายใช่ไหม เพลินทราบแล้วล่ะค่ะพี่โน้ต เพลิน นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เหตุการณ์เมื่อสองปีก่อน คุณชนวีเขาโกรธมากขนาดไหน เราก็เห็นกันทุกคน คราวนี้ปนดได้ยินเสียงถอนหายใจเบา หากก็ถนัดหู เอาเป็นว่าเพลินรับปาก จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เขาคงไม่ขาดสติ ลูกแก่โทสะกับเรื่องที่ผ่านพ้นมานาน จนพลั้งมือทำร้ายเพลินอีกครั้งหรอกค่ะ ว่าได้เหรอ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยทำ ตอนนั้นเขาขาดสติ ผลักเพลินล้มกระแทกจนเลือดออก เราเลิกพูดถึงเรื่องนั้นกันเถอะนะคะ เพลินขอร้อง ไม่อยากได้ยิน แล้วก็ไม่อยากคิดถึงมันอีกเลย เธอขอเสียงอ่อน แม้จะไม่ค่อยพอใจ แต่ก็เข้าใจในเจตนาดีของผู้ชายคนนี้ จนโกรธเคืองเขาไม่ลง เอ่อ พี่ขอโทษก็แล้วกันนะเพลิน เราจะไม่พูดถึงมันอีกแล้ว พี่รับปาก ค่ะ แล้วนี่ตาหนูเป็นยังไงบ้างคะ พี่โน้ตแวะไปหาแกมาหรือเปล่า ภัทรดาถือโอกาสนั้นเปลี่ยนเรื่องพูด ใจเธอห่วงถึงเจ้าตัวเล็กทุกลมหายใจ แต่คิดว่าการจะโทรถึงน้าเดือนทุกครั้งที่คิดถึงลูก มันก็ดูจะเป็นการวุ่นวายเกินไปยังไงอยู่ เธอเกรงใจผู้เป็นน้า พี่จะตามไปดูตอนนี้ได้ยังไง ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ ปนดบอกยิ้มยิ้ม จริงด้วยค่ะ เพลินลืมเวลาไปสนิทเลย รู้สึกแต่ว่าเวลามันผ่านไปนานเหลือเกินแล้ว ขอโทษนะคะพี่โน้ต เรื่องของเพลินมันพลอยทำให้พี่ต้องยุ่งยากยุ่งเหยิงไปหมดเลย พูดแบบนี้อีกแล้ว พี่เคยบอกตั้งกี่ครั้งว่าพี่เต็มใจจะช่วย เพลินไม่ต้องห่วงลูกนะ ไว้เสร็จงานเมื่อไหร่พี่จะรีบไปดูให้ แต่คงจะไปบ่อยนักไม่ได้นะ และเหตุผลนั้นทั้งเขาและเธอต่างเข้าใจตรงกัน เพลินเข้าใจค่ะ คิดอยู่เหมือนกันว่าณเดือนอาจจะมองแปลกๆ นั่นสินะ คนไม่ใช่พ่อใช่เชื้อ แต่ทำไมถึงได้เที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยนัก ใช่ค่ะ ผิดกันกับอีกคนที่เป็นพ่อแท้ๆ หางเสียงนั้นเจ็บช้ำ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแล้วนะ เลิกพูดแบบนี้สักที อย่าซ้ำเติมหรือคิดอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจ แล้วก็ความรู้สึกตัวเองสิ เออเพลิน อะไรเหรอคะ แม้ไม่ได้อยู่คุยต่อหน้า แต่ภัทรดาก็เหมือนจะรับรู้ได้ มีร่องรอยลำบากใจในวาจาถัดมาของปนด เมื่อครู่ใหญ่ ดลฤดี เขาโทรมาหาพี่ อะไรนะคะ ฤดีนะหรือคะ โทรไปหาพี่นศ เขาโทรไปทำไม คิ้วเรียวโก่งขมวดมุ่น นานเท่าไหร่แล้วที่เธอไม่ได้ยินชื่ออดีตเพื่อนรักคนนี้ ทีแรกพี่ก็ทั้งโกรธทั้งสงสัย แต่คุยไปได้หน่อยก็รู้จุดประสงค์ เขาคงจะอยากรู้เรื่องความเป็นไปของเพลินน่ะ ฤดีเขาทำงานอยู่สำนักงานใหญ่ของ The Winner เหมือนกัน คงจะได้ยินข่าวอะไรมาบ้างล่ะ พี่หมายถึงข่าวที่ว่าเพลินเป็นหนึ่งในสี่นางแบบของโปสเตอร์ปีล่าสุดน่ะหรือคะ หญิงสาวยังไม่แน่ใจเท่าใดนัก นั่นล่ะ เขาถึงได้เต้นเหลือเกิน ดูท่าว่าอยากจะรู้เรื่องของเพลินจนทนไม่ไหว แล้วพี่นศบอกเขาไปว่ายังไงบ้างล่ะคะ ไม่เลยจ้ะ พี่ไม่ให้เขารู้เรื่องอะไรของเพลินทั้งนั้น คนอย่างดลฤดี ถ้าเราอยู่ให้ไกลที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้น่าจะดีกว่า นี่ยังประกาศกระแทกใส่แก้วหูพี่ ว่ายังไงก็ตามจะแย่งเอาคุณชนวีไปเป็นของเจ้าหล่อนให้จงได้ พี่บอกเขาไปว่าให้เลิกฝัน แต่ก็ไม่ยอมฟัง กลับมาอาฆาตยอกย้อนเราเข้าซะอีก เวลามันไม่ช่วยเยียวยาจิตสำนึกต่ำช้าของคนบางคนลงได้จริงๆนะ ปนดว่าให้ในตอนท้าย ช่างเขาเถอะค่ะ เพลินอโหสิกรรมให้ฤดี ตั้งแต่วันที่รู้แน่ๆ ว่าเขาเป็นคนที่จงใจสร้างสถานการณ์นั้นให้พี่วีเข้าใจผิด เพลินคิดอย่างนั้นได้ก็ดี มันเป็นผลดีกับชีวิตแล้วก็จิตใจเรา แต่ยังไงพี่ก็อยากจะเตือนเอาไว้ ดลฤดีอยู่ใกล้คุณชนวีแค่นั้น ถ้าเขาเกิดรู้ว่าตอนนี้เพลินอยู่กับคุณชนวี เขาอาจจะหาโอกาสสร้างเรื่องเลวร้ายขึ้นมาทำลายเพลินอีกหนก็เป็นได้ เพลินทราบแล้วล่ะค่ะ รับปากว่าจะระมัดระวังตัว เพราะเรื่องนี้มันก็เคยมีบทเรียนราคาแสนแพงเกิดขึ้นมาแล้วอย่างที่พี่นศว่า หญิงสาวบอกเสียงเรียบ และเมื่อคุยกันไปได้อีกสักพัก ปานนก็มีอีกสายหนึ่งที่โต๊ะเข้ามา จึงเป็นอันว่าต่างคนต่างต้องวางสาย ยุติการสนทนาลงแต่เพียงเท่านั้น และหลังจากวางสายจากปนด ภัทรดาก็นั่งคิดอะไรอยู่ได้ไม่นาน โทรศัพท์ที่ยังถือติดอยู่ในมือก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฮัลโหล น้องเพลินหรือจ๊ะ ค่ะพี่กุ๊ก เพลินเองค่ะ พี่กุ๊กที่ว่าก็คือ organizer สาวใหญ่ ที่ระยะหลังภัทรดาได้มีโอกาสร่วมงานด้วยกันบ่อยๆ เงินที่ได้มาจากอาชีพพริตตี้ เธอใช้มันเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวมาในช่วงระยะหลังนี้ทั้งหมด พี่จะโทรมาย้ำน่ะ งานเช้าวันพรุ่งนี้ไม่ลืมแล้วก็ไม่เลทนะ ภัทรดานิ่งงันไป งานวันพรุ่งนี้ ตายจริง เธอลืมเสียสนิท เออ งาน The Winner Challenge ครับ สนามไหนเวลาเท่าไหร่ น้องเพลินได้รายละเอียดไปหมดแล้วนะ หางเสียงนั้นทบทวนแกมกำชับกำชา เออ ค่ะ เพลินไม่ลืมค่ะพี่ ดีจ้ะ ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันพร้อมหน้าพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ต้องโทรไปย้ำกับคนอื่นๆด้วย ค่ะพี่กุ๊ก ภัทรดาย่นหัวคิ้ว พลางเคาะโทรศัพท์เครื่องเล็กลงกับฝ่ามือบางอีกข้าง ท่าทางเธอครุ่นคิด งานนี้เธอรับปากกับทางพี่กุ๊กเอาไว้ ก่อนที่จะตกปากรับคำ รับข้อเสนอของชนวี แต่มันมีเรื่องยุ่งๆ เกิดขึ้นมากมายหลายอย่างในช่วงสองสามวัน จนเธอเองก็เผลอลืมงานนี้ไปซะสนิท หญิงสาวถอนใจเฮือกหนึ่งยาวๆ ก่อนจะลุกเดินกลับขึ้นไปยังห้องด้านบน ปิดประตูแล้วจึงลงมือรื้อหา ทั้งรองเท้าบูทยาวสีขาวกับชุดคอนเซปต์ ซึ่งก็คือเสื้อกระโปรงสีฟ้าขาวสำหรับใส่ทำงานที่สนามแข่งรถในวันพรุ่งนี้ เจ้าตัวเอาเสื้อผ้าเข้ามาจัดแขวนไว้ในตู้ ปิดประตู แล้วพิงแผ่นหลังลงอย่างล้าๆ ระหว่างที่หลับตาในหัวก็ค่อยไล่เรียง พรุ่งนี้หลังจากที่ชนวีออกจากบ้านไปทำงานแล้ว เธอจะเร่งย่องออกตามหลังเขาไปบ้าง แต่กังวลที่งานนี้มี The Winner เป็นสปอนเซอร์หลัก เธอไม่รู้ว่าชนวีจะไปปรากฏตัวที่นั่นด้วยหรือเปล่านะสิ เวลาสี่ทุ่มครึ่ง ภัทรดากำลังหมุนเปิดก๊อกน้ำเหนืออ่างล้างจาน ตั้งใจว่าจะล้างแก้วนมสดที่เธอเพิ่งจะลงมาหาดื่ม เพื่อบรรเทาอาการตาแข็งจนหมดไปให้เรียบร้อย หญิงสาวจัดการคว่ำเก็บ เช็ดมือกับผ้าแห้ง ก่อนจะหันไปหยิบเอาแก้วใสอีกใบขึ้นมา มือเรียวเอื้อมเปิดตู้เย็น แล้วรินน้ำสะอาดดื่มอึกใหญ่ คิดว่าอีกไม่นาน อาการง่วงที่จะทำให้เธอหลับตาลงได้ง่ายๆ ก็คงจะตามมา หญิงสาวหันมองไปรอบๆจากหน้าต่างที่เปิดแง้มของห้องครัว เจ้าตัวยังอดจะชะแง้มองไปไม่ได้ ป่านนี้คนในบ้านคงนอนกันเกือบหมดแล้ว เหลือก็แต่ใครสักคนที่ต้องอยู่โยงคอยทำหน้าที่เปิดประตูรอรับผู้เป็นประมุขของบ้านอยู่เท่านั้น ฝีเท้าเบาแสนเบาของหญิงสาวกำลังจะรดออกจากส่วนของห้องครัว เพื่อที่จะกลับขึ้นสู่ห้องส่วนตัวชั้นบน แต่แล้ว ดึกแล้ว ลงมาเพ่นพ่านทำไม ทำอะไรถึงยังไม่เข้านอน เสียงที่ดังมาก่อนตัวนั้นทำเอาเธอสะดุ้ง ภัทรดาผ่อนลมหายใจออกแรง เมื่อเห็นชัดถนัดว่าเป็นชนวีจริงๆ เขากลับมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมเธอไม่ได้ยินเสียงรถเลย เอ่อ คือ เพลินลงมาหานมทานนะคะ คิดว่ามันจะช่วยให้อุ่นท้อง แล้วก็หลับง่ายขึ้น ภัทรดาตอบ ก่อนจะหลุบตาลงมองมือตัวเอง หญิงสาวลอบพินิจ เห็นว่าชนวียังอยู่ในชุดทำงาน หากชายเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดนั้นหลุดลุ่ย แถมสองแขนยังแกะกระดุม กึ่งพับกึ่งรูดขึ้นมาจนถึงข้อศอก สีหน้าเขาดูโรยๆ ทว่าแววตากลับไม่ลดไม่ละความกระด้างที่มีลงเลยสักนิด อาการนี้ก็คงจะเป็นเฉพาะตอนที่เขาอยู่กับเธอเท่านั้นกระมัง ภัทรดาคิด ร่างสูงสืบเท้าเข้ามาใกล้อีกก้าว เออ คุณวีทานอะไรมาหรือยังคะ เธอถาม ทั้งต้องการจะถ่วงเวลาและหาเรื่องคุย ในนาทีที่ความอึดอัดเริ่มจะคืบคลานเข้ามา ทว่าฝ่ายชนวีเองก็ไม่ได้ตอบคำถามนั้น ชายหนุ่มว่า ดื่มนม อุ่นท้องแล้วก็หลับง่าย เป็นอีกครั้งที่วิธีการพูดนั้นฟังออกจะเยาะเยาะ ทำไม ตื่นเต้น หรือกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังมันสั่นระริก จนถึงกับตื่นตัว ตาแข็ง แล้วก็ทำเอาเธอหลับไม่ลงเลยว่าอย่างนั้น และแม้จะรู้สึก แต่ภัทรดาต้องข่มใจ แสร้งทำเป็นไม่สนใจ ตอนนี้เพลินรู้สึกง่วงแล้วล่ะค่ะ ขอตัวนะคะ เดี๋ยวก่อน คะ สองขาชะงัก แววตาที่เงยขึ้นสบ มีแววหวาดหวั่นระคนปนไม่มั่นใจเกิดขึ้น ร่างเล็กต้องถอยกลับมาสองสามก้าว เมื่อลำแขนล่ำสันของอีกฝ่าย ยื่นมาสกัดกั้น ปิดทางออกตรงกรอบประตูห้องครัวเอาไว้ว่องไว ขอทางให้เพลินเถอะนะคะ ก็ฉันยังไม่เสร็จธุระกับเธอ ธุระ คุณวีมีธุระอะไรจะพูดกับเพลินเหรอคะ เสียงถามสุภาพ ขณะที่ในใจคิด เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ ภัทรดาไม่เห็นความจำเป็นอะไรที่เขาจะมารุกไล่ให้ได้คุยกันในเวลานี้เลยสักนิด ธุระ ชนวีทวนคำแกมหัวเราะ กลับมาถึงบ้าน ฉันจะมีธุระวุ่นวายอะไรกับผู้หญิงที่จ่ายเงินซื้อ เอ้ย กับผู้หญิงที่เสียเงินเสียทองตั้งมากมาย เพียงเพราะจะเช่ามาบำเรออารมณ์กันล่ะ คุณ นี่เป็นอีกครั้งที่วาจาเชือดเฉือนของเขาทำเอาภัทรดาสะอึก เจ็บเหรอ น่าจะชินได้แล้วมั้ง ฉันจะอาบน้ำ ตามไปดูแลความสะดวก แล้วก็ปรนนิบัติพัดวีตามหน้าที่ของเธอหน่อยสิ เออ แต่ว่าเพลิน เดี๋ยวนี้ ชนวีบัญชา ก่อนเมินหน้า เดินย้อนกลับไปที่ห้องของตน ทิ้งให้คนที่ยืนอยู่เบื้องหลัง มองตามด้วยความรู้สึกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ภัทรดายกมือขึ้นเสยปอยผมยาว ที่ตกมาระซีกหน้า ไม่คิดเลยว่าแผนการพาตัวเองเข้ามาใกล้ชิดกับชนวี เพื่อที่จะหาจังหวะ บอกเขาถึงความจริงของเรื่องบางอย่าง มันจะยากเย็นและยุ่งยากขนาดนี้ ชนวีเองก็ไม่เหมือนคนเก่า เขาทำตัวไม่ต่างจากเพลย์บอย หรือไม่ก็คาสโนวาที่ใครๆต่างให้สมญากัน พี่วีคนเก่าน่ารัก และเป็นสุภาพบุรุษ ไม่เคยฮึดฮัดฟึดฟัด ฉุดลากเธอเข้าไปหาอย่างเอาเป็นเอาตาย ด้วยแรงแห่งความใคร่ อย่างที่เขาชอบทำอยู่ในเวลานี้ แล้วจะเอายังไงดี เธอจะสู้หรือจะถอดใจถอย ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเธอแต่เพียงผู้เดียวเช่นกัน อีกราวครึ่งชั่วโมงต่อมา ขอโทษนะคะ ภัทรดาบอกเบาๆ ก่อนจะใช้แป้งหอมเย็นที่เทเตรียมเอาไว้ในฝ่ามือ ค่อยทาลงบนแผ่นหลังกว้างๆหนาๆของคนตรงหน้า เธอจำได้ ชนวีชอบทาแป้งฝุ่นแบบหอมๆเย็นๆ ทันทีหลังจากที่อาบน้ำและเช็ดซับตัวจนแห้งดี ฝ่ามือขาวบางเย็นชื่น ไหลเรื่อยลูบทาจนทั่ว แม้จะมีโอกาสเคยได้ปรนนิบัติเอาใจเขา ในฐานะของคนรักอยู่เพียงแค่ค่ำคืนเดียว และค่ำคืนวันนั้นมันก็ผ่านผันเนิ่นนานไปมากเต็มที หากภัทรดาก็ยังคงจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับตัวเขาไว้ได้อย่างแม่นยำ ความคิดคำหนึ่งครั้งเก่าทำเอาหญิงสาวเผลอตัวเหม่อลอย ร่างสูงที่กำลังยืนหันหน้าเข้าหากระจกเงาบานใหญ่นั้นขยับตัวเล็กน้อย ก่อนเสียงทุ้มลึกจะพูดขึ้น ต่อไปก็จำเอาไว้ เมื่อไหร่ที่ฉันกลับมาถึงบ้าน เมื่อนั้นเธอต้องรีบเข้ามาอยู่รอ เตรียมพร้อมที่ห้องของฉันแบบนี้ทุกครั้ง เข้าใจไหม หมหมายความว่า เพลินต้องเข้ามาช่วยคุณอาบน้ำถูตัวอย่างนี้ทุกวันหรือคะ คนถามชะงักมือที่กำลังลูบไล้ไปมานั่นทันที งั้นสิ มีปัญหาอะไร ไม่พูดเปล่า แต่ชนวียังอาศัยความไว จังหวะที่หันตัวกลับ วงแขนแข็งๆนั่น เอื้อมมาตวัด รัดเอาเอวเล็กคอดของเธอไว้ พร้อมกับรั้งรัดให้เข้าไปใกล้ ฝ่ามือใหญ่เลื่อนต่ำลงกอบกุมสะโพกงอนเอาไว้ คุณวี จะทำอะไรอีกคะ ภัทรดากางฝ่ามือเพื่อค้ำยันแผ่นอกกว้าง ไม่ให้บดเบียดแนบชิด สนิทกับอกของเธอ มันน่าเสียใจน้อยที่ไหน จะว่าไปชนวีเอาแต่รังแกเธอไม่ได้หยุด นับตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้ามาในสิมะธรากูล จนกระทั่งถึงนาทีนี้ เขาก็ยังไม่เลิกคิดที่จะเอาเปรียบ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ รับรองว่ายังไงซะ คืนนี้เธอเองก็ยังจะไม่โดนฉันฟาดแน่ๆ คนตัวเล็กได้ยิน แม้ภาษาที่ใช้จะไม่น่าฟังสักเท่าไหร่ หากความหมายนั้นน่าสนใจ ดวงหน้าเรียวสวยรีบเงยขึ้นมองเขาแทนคำถาม คิ้วเรียวย่นเข้าหากันนิดๆ เธอดีใจ และคิดว่าตนเองคงไม่ได้หูฝาด ที่ชนวีพูดมา มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาจะปล่อยให้เธอได้อยู่คนเดียวตามลำพังอย่างสบายใจในคืนนี้ใช่ไหม ขึ้นเตียงกันดีกว่า ยืนนานๆเมื่อยขา อ้าว ร่างบอบบางนั่นขืนตัวขึ้นมาแบบอัตโนมัติ ก็ไหนเขาว่าคืนนี้จะยังไม่ เออ เพลินว่า เพลินกลับไปนอนที่ห้องโน้นดีกว่านะคะ ฉันสั่งเหรอ เขาย้อนให้ และเพราะอย่างนั้น ภัทรดาเลยจำต้องยอมให้เขาพาก้าวขึ้นเตียงไปแบบไม่กล้ามีข้อแม้อะไรอีก ทางฝ่ายชนวีเองก็มือเหนียวหนับ คาสโนวาหนุ่มไม่ยอมคลายมือจากร่างนุ่มนิ่มนั่นไปแม้แต่นิด พอล้มตัวลงนอนได้ ก็จัดการเหนี่ยวเอาภัทรดาลงมาเอนแนบอก ฝ่ามือข้างที่ว่างทำหน้าที่กดศีรษะเล็กได้รูป ให้ซบซุกอยู่ตรงซอกไหล่ยังไม่ถามความสมัครใจ เมื่อชาติที่แล้ว ฉันว่าเธอคงจะเกิดมาเป็นลูกน้ำ ถึงได้ติดนิสัยชอบดิ้นยุกยิก ไม่ยอมหยุดอยู่นิ่งๆสักนาทีอย่างนี้ ชนวีบ่น เพราะเมื่อเขาหลับตา เจ้าของร่างนุ่มนวลหอมอ่อนๆในอ้อมอก ก็ตั้งท่าแต่จะถดตัวถอยออกห่าง ก็เพลิน นอนไม่สบายนี่คะ นอนกับฉันบนเตียงหนาๆนุ่มๆ แถมยังกว้างใหญ่ขนาดคิงไซส์ มันไม่สบายที่ตรงไหน คิ้วหนาเลิกขึ้นแบบกวนๆ ก็คือว่าเพลิน เอ่อ แล้วทำไมจะต้องเกร็ง ตัวแข็งยังกับท่อนเหล็ก อย่างนี้ใครมันจะอยากกอด คนตัวแข็งยังกับท่อนเหล็ก กระชับผ้าห่มนวมที่คว้าติดปลายมือไว้แน่น คงเป็นเพราะเหินห่าง ร้างราความสัมพันธ์ระหว่างกันมานานจนเกินไป ถึงทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้น ไม่คุ้นชิน จนถึงกับทั้งเกรงและกลัวแทบทุกครั้งอย่างที่เขาว่า ต้องขอโทษค่ะ ถ้าเพลินทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้น ก็ฉันบอกแล้วยังไง ว่าคืนนี้จะยังไม่มีช็อตเด็ดอย่างที่ว่า แล้วทำไมเธอถึงยังเอาแต่ตัวแข็งเกร็งอยู่แบบนี้อีก หมอนข้างมีชีวิต มันต้องทำตัวนุ่มนิ่ม เชื้อชวนให้หน้าฟัดบ้างสิเล่า ดูเถอะ กว่าภัทรดาจะทำใจรับกับคำพูดในแต่ละประโยค และยอมเสี่ยง ไว้เนื้อเชื่อใจ ในวาจาที่ว่า คืนนี้เธอจะยังไม่โดนฟาดของเขาไปได้ ภัทรดาก็แทบจะสลบสลาย ไม่รู้สึกตัวไปเพราะความง่วงจัด ค่อนดึก หญิงสาวค่อยฝืนผงกศีรษะ ยันตัวขึ้นมองใบหน้าหล่อเหลาคมสัน ที่เพิ่งจะเข้าสู่นิทารมไปก่อนหน้าอย่างค้นหา วันนี้พี่วีคนเดิมหายไปอยู่ที่ไหนกันนะ ตากลมๆใสๆของเจ้าตัว เพ่งมองดวงหน้าเดิมที่ยิ่งกว่าคุ้นตาและเจนใจ มือข้างหนึ่งค่อยๆเอื้อมแตะไปไล้ลูบข้างแก้มสากและแนวคางบึกบึนนั่นบางเบา รูปร่างหน้าตาก็เหมือนเดิม คนเดิม แต่ทำไมจิตใจถึงได้เปลี่ยนแปลกแตกต่างไปมากมายขนาดนี้ หรือว่าเรื่องที่เกิดทำให้พี่เกลียดหน้าเพลินมากเลยใช่ไหมคะ แววตาที่มองเขาเปลี่ยนเป็นเจ็บช้ำ เจ้าของร่างเล็กบางทอดถอนลมหายใจ ก่อนจะผ่อนตัวลงนอนข้างๆเขาอย่างเดิม หากคราวนี้หญิงสาวตาค้าง นอนยังไงก็หลับไม่ลงเสียที ในใจนึกหวนหาถึงลูกน้อย น้องหนึ่ง รอแม่นะลูก ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร และต้องใช้ความพยายามอดทนมากมายสักเพียงไหน แม่สัญญาว่าจะพาหัวใจรักของพ่อเขา กลับมาหาเราแม่ลูกให้จงได้ หนูเป็นเด็กดี รอแม่กลับไปหานะลูกนะก่อนเข้าสู่เรื่องราวในตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับตอนใหม่นะคะ